สักร้านเดียวกันปะเนี่ย
อันนี้เมีย
ไอ้นี่ไงเทสใหม่
เมียตักให้
ชื่อร้านนี้ปะเนี่ย
ทำไมชอบ
เทสใหม่เทสใหม่สักตา
เมียตักให้
ทรงหอยแครง
โอ้ย
ชื่อร้านไม่มีสักกับหมา
นี่หัวหน้าผมสักกหมา ไปอยู่กับพี่เปล่านี่
ชื่อร้าน
นี่แม่พี่เป็นเจ้าของร้านทอง
เฮ้ย
ชื่อแม่กีเหา แม่กีเหานี่ไปเลย
คนจีนคนจีน
เยาวราชชื่อร้านอะไรนะไอ้ง่วงเงียนหงีอ่ะ
อ่า
มึงเข้าไปเลยบอกเป็นแฟนกูเดี๋ยวแม่กูให้แม่กีเหา
อืม
กี่เหา
เออเออไปอยู่กับพี่เขาไหมล่ะได้เปล่าจะมีเมียคนนี้ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
อ่ะให้งั้นยกให้ในแฉะเลยป่ะ มาพี่แฉะมา เห็นไหม
โอ้รีบเดินมาเลย รีบเดินมาเลยพี่นี่อยากได้หนูจนตัวสั่นตัวคลอนนะ หน้าตาผมไม่ปฏิเสธปฏิเสธเขาเลยค่ะ เป็นไรก่อนอยากได้หรอ โอ้โหทำหน้านี่ทำไมกับแบบว่าฉันได้แล้วฉันแอคฉันได้คนสวยไปครอบครองฉันแอคอะโถหนูรู้หรอกอย่ามาพูดเลย อย่ามาเข้าใกล้หนูนะอย่านะ อย่าเดินมาไม่ได้ก้าวหนึ่งพี่มีเรื่องกับหนูแน่ๆหนูพูดเลย อย่ามาแตะต้องตัวหนูนะ ทำไมรำคาญอะไร
เหงาเหงา
รำคาญอะไร
มันจะตีสองแล้ว ไปไปซะ
กีเหาไปว่าอะไรพี่พูดกับหนูก่อน
เกา
อ่า
เกาหลี
แล้วเธอจะเสียใจ
ไม่เสียใจเราไปเลยไป
เสียใจมาก
ไปไหนก็ไปนู่นไปกับ
ไม่ไปไหนแล้วก็ไปหรอกค่ะจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะไม่ค่ะจะไม่ไปไหนหรอกค่ะทำไมล่ะคะเอ่ย
ฝากคุณตำรวจเอาไปด้วยเนี่ย ไปไปตรวจด้วย